ในคืนที่มืดมิดและเงียบงัน มีเธออยู่ข้างๆ ให้ความอบอุ่น เป็นแสงสว่างในดวงใจที่ฉันฝันถึง ความรักของเธอเติมเต็มทุกวัน เมื่อใดที่รู้สึกเหนื่อยล้า เธอคือกำลังใจที่ไม่เคยหายไป เป็นแสงที่ส่องนำทางให้กับใจ ความรักของเธอทำให้ชีวิตมีความหมาย แสงสว่างในดวงใจของฉัน เธอทำให้ทุกวันมีความสุขและมีความหมาย ความรักของเธอเป็นดังดวงดาวในยามค่ำคืน ที่ส่องสว่างในดวงใจของฉัน ในวันที่ฟ้าหม่นและมืดมัว ความรักของเธอเป็นดังแสงตะวัน ทำให้ชีวิตฉันมีความหวัง อบอุ่นใจในทุกเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เมื่อใดที่รู้สึกเหนื่อยล้า เธอคือกำลังใจที่ไม่เคยหายไป เป็นแสงที่ส่องนำทางให้กับใจ ความรักของเธอทำให้ชีวิตมีความหมาย แสงสว่างในดวงใจของฉัน เธอทำให้ทุกวันมีความสุขและมีความหมาย ความรักของเธอเป็นดังดวงดาวในยามค่ำคืน ที่ส่องสว่างในดวงใจของฉัน แม้ว่าโลกจะหมุนและเปลี่ยนไป ความรักของเราจะยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง เธอคือแสงสว่างที่นำทางให้กับใจ ความรักของเธอทำให้ชีวิตมีความหมาย